ฟดๆมากกว่าชอดฟดๆมากกว่า,วาอืมทาไมต้องเยอะขนาดนี้เนี่ยช่วงนี้อยากของขึ้นอยากของขึ้นนี่น,น,นะตรว,วไวเราบในฟา์มึมงผมองลองเอาข้มาใกล้ใกล้ พ่อพ่มีอะไรจะบอก<ะ>จิว๋วดูสวยขึ้นจิวน๋วดูสวยขึ้น ต้องเดือดอแฟ<ป><ป>นะครับโอ้เอาหอยนางรมเยอะขนาดนี้มาจากไหนเนี่ยเนี่ยปันอันเนี้ยมันคือหอยนางลมเกาหลีที่สั่งมาจากฟูดโปรเจกต์มันเป็นหอยนางรมเกาหลีแท้ซึ่งหอยนางรมสามารถเอาไปทําได้ทั้งสุกดิบอาหารไทยอาหารฝรั่งเอาไปทําได้หมดเลยแต่ว่า ผมเลือกพี่กินสดๆมากกว่าเราจะได้รู้ไปเลยว่ามันสดขนาดไหนอ๋อคือเอาสดๆดีกว่าใช่ชอบสดๆมากกว่าชอบสดๆมากกว่าอืมทำไมต้องเยอะขนาดนี้เนี่ยช่วงนี้อยากของขึ้นอยากของขึ้นของขึ้น,นอะไรวะช่วงนี้ไม่ค่อยมองหวใครอ๋ออ้อนน่องทางการสั่งซื้อของหอยเนี่ยสามารถเข้าไปได้ที่ w o w f o o d p r o j e c t i o t h เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ตรงนี้และเนื่องจากเป็นหอยนางรมสดๆสไตล์เกาหลีแล้วใช่ไหมเราก็เต้องกินกับแน่น้ำจิ้ม ซีฟู้ดนะผมเอียงเยอะไม่ได้เพราะว่าหกแล้วหกแล้วมันสไตล์เกาหลีตรงไหนเฮ้ยไม่ใช่ก็กินได้หลายแบบนะเนี่อันนี้สไตล์เกาหลีหแท้เลยนี่โคชูจังนะแล้วก็อันนี้น้ำพริกเผานะครับเอียงเยอะไม่ได้เหมือนกันนะหกนะครับแล้วก็นี่สุดท้ายที่ผมทำให้ดูตอนต้นคลิปหอมเจียว ปกติเขาต้องกินกับแระถินแต่เนี่ยไม่มีเพราะว่ามันเป็นสไตล์เกาหลีใช่ไหมไม่ใช่ผมไปหาตามตลาดแล้วอันนี้มันฤดูดหนาวฤดูแล้งกระถินมันหายากครับก็เลยไม่มีก็ต้องขอโทษเลยนะครับอ,อยู่ยาวทั้งคืนแน่คืนนี้นะครับตัวแรกก่อนเลยนี่ตัวหอยใหญ่สดมากหวานเจี๊ยบด้วง สดจริงไม่ข่าวเลยใช่ใส่โคชูจางลงไปนะครับเข้ากันเข้ากับโคชูจานลองพลิกเผาไหมลองพลิกเผาดูมันใหญ่จริงใช่ฮะใส่พลิกเผาลงไปนะครับอ่ะเอาหอมเจียวด้วยหน่อยหน่บ้างโรยให้ด้วย ตีพูดไหมไมาลองรับตรงนี่จิ้มเลยตีพูดแทบแทบเลยนะครับเริ่มเริึมโมโหขึ้นมาแล้วอ๋อคือขึ้นมาเลยตาแล้วเป็นนะมากนุ่มดีคือไม่ได้สดอย่างเดียวเลยคือหอยเองเขาอะ พใหญ่มากเลยนี่ยผมจะเที่ยวกับฟาร์มเลย,เลยนี่นะตัวหอยครับในฟารมือผมลองเอาเข้ามาใ,ใกล้ๆดูขนาดใกล้กล็ใ,ใหญ่นะใช่ค<ช>บ,บบางที่มืนกับเอาไปตั้งใกล้ๆหน้าจอไงใช่หอยใหญ่และสดมาก กินหมดก็จะเช้าอยู่แล้วใช่ไหมใช่ เริ่มรู้สึกปึงปังยังมีอารมณ์เฮ้ยอารมณ์หิวอ,อารมณ์ฟินมากอือกินแล้วกระชุ่มกระชวยใช่ไหมคลิปนี้ผมว่าเราต้องขึ้นตึกแปดบวกกันไว้นหน้าคลิปแน่เลยยังไม่ได้ึทเล่เลยเลยเลย คือหอยนนมนอตอนที่สั่งมาเขาจะมาเหมือนกับแพ็คแล้วก็แช่แข็งไว้<อ>แต่พอมาแกะกินน่ะสดมากไม่เหมือนแค่แข็งเลยเพราะว่าที่เขาต้องแค่แข็งอ่ะเพราะมันเป็นหอยนํานเข้าจากเกาหลีสดกว่านี้นะพอ้อก็คือหยิบขึ้นจากทะเลงับเรากินตรงนั้นเลยแล้วลอะ่ะใช่ไหม เดียวงไปหัวโดนกดอันพับไหมไม่มเป็นไรอย่าเพิ่งกดอันพับนะฮะถ้าไม่ชอบอบอกดีๆเดี๋ยวเลือกทำ จะสะลึงนะหมขอให้เป็นเจ็ดความรู้แล้วกันเขาบอกว่าหอยนางรมเนี่ยช่วยเพิ่มสมรรถภาพทางเพศของผู้ชายใช่เรียกว่าถ้าป่าในปิดทั้งคืนเลยวดววันเนี้ยผมก็จะลองดูเหมือนกันว,ว่าถ้าเรากินหมดเนี่ยเราจะเป็นยังไงใช่แผมว่าคอมเมนต์บอกนะครับหมอนทะลุส่วนเขาบอกว่าถ้าผู้หญิงกินเนี่ยจะมีส่วนช่วยในเรื่องของผิวพรรณถ้ามีประจำเดือน,นจะไม่ปวดท้องด้วยอืมไปปวดท้องเสียแทนไม่แ้่ของเขาปะหารมันก็ไม่เสียหรอกอ m. อร่อมากาแต่วอชุดใหญ่เาเข้ามาก คนมาปตายดมข้าวเออพี่ดมข้าวไอรอนผมเลยกินมาตั้งงานหนึ่งมันึกโมัมนต้คาวเลยนะใช่ฮะสดมากเอาเางทีนะถ้าหนึ่งในแบบหนึ่งในจำนวนพวกเนี้มีคาวแบบที่ไม่จดจากตัวนะเลิกกินครับแน่หมันจะเพียอารมณ์ใช่ไหมกินต่อไม่ได้แล้ว แบบนี้ตัวใหญ่จะมาในร้านดีๆแบบโรงแรมหรือว่าร้านแบบคือร้านที่มันแบบแ,บบแพงๆดีๆแต่ว่าไม่ใช่ว่าทุกคนที่อยากกินจะเดินทางไปร้านได้บางทีร้านมันไกลผมว่าตางแบบเนี้ยมันสะดวกที่สุดแหละแล้วก็อันนี้นะผมมาประมาณ5วันแล้วนะคือผมทังมานานแล้วผมก็เก็บไว้ในตู้เย็นใช่ไหมเก็บใส่ท่องแขงไว้เลยพอจะกินออกมาละลายออกมาก็ยังสดอยู่ใช่ครับไม่มีปัญหาเลย ตอนที่เขาผงมาขเขาจะผงมาแบบนี้เลยนะคือไม่ได้ปิดฝามาเปะนะิดฝาไปแล้วพร้อมกินเลยอหอยยังไม่ละลายอืหอยแข็งต้องเบิร์นลหลไม่อยาจะได้ละลายเอาไปเคี่ยวเข้าไปเลยก่อนไอมันยังแข็นเยอะบางงานหลังเมื่กิน,นได้นะขอบคอคือบางงานเนี่ยเราเอามาจากท้องแข็งแล้วมันยังละลายไม่หมด ต้องกินให้มีเทียงนี่แหละสูดลมเต็มปอดแล้วนะฮะเปบองบองนี่ไม่ใช่อิ่มนะท้องอืดจะดูดเลยนะใช่แต่มันเป็นธรรมเนียมของคนเกาหลีคนที่เป็นต้นกำเนิดเอ M อไออยู่แล้วเขากินแล้วเขาไม่เสียงไงมีคนบอกว่าตอนที่จีนนี่ยยิ่งกดเก่งดังนี่คือแบบคือเท่เท่ขนาดไ็ยังไม่รู้ จิยวมานี้หน่อยมานี Ta ้หน่อยมานี้หน่อยมานี้หน่อยจิ๋วพ่อพ่มีอะไรจะบอกเจิ๋วดูสวยขึ้นจิ๋วดูสวยขึ้นมันได้ผลแล้วใช่ไหมปกติไม่สวยเหรอเล่นครับหยอกเล่นเ ที่จริงถ้าเกิดทดโกนนวดเราไว้ผมยาวก็น่าจะน่ารักไงถ้าเกิดจะมือเพราะทดปกติก็ขาวอยู่แล้วใช่มน่ารักค่ะหมดอารมณ์ลงเตียงมึงนี่แหละเลืออหอยทะลุหอป้องข้างๆคิดว่าอยู่ตะโดนทำไมสุกตานหอยล้านปีเยอะมาก ไม่จิ้มเนี่ยไม่ค่อยเลี่ยนเลยนะมันมีความหวานฉ่ำในตัวใช่ปะใช่แล้วมันไม่ขาวด้วยกินง่ายมากฝั่งน,นี้เลยตออาคหอยแข็งๆคิดว่าเคยมีช่องไหนกินหอยนางลมพีหนึ่งเยอะขนาดนี้ไหมว่ของขึ้น เนื่อกว่ากินหมดนี่ผมนี่แทบยืนขึ้นเลยครับทำไมใกล้หกโมงเย็นแล้ว <c oughs> โอเคครับก็หมดกันไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับขอให้นางลมประมาณกี่ตัวไม่รู้นะครับรู้แต่เยอะมากครับน่าจะเยอะที่สุด ที่ผมเคยเห็นช่องกินกินมาเลยนะมันทําให้เรารู้สึก,กว่ากระชุ่มกระชวยมากติดมากสาหรับใครที่อยากกินหอยนางรมตดตดแบบพวกเรานะครับทั้งเรื่องความอร่อยด้วยเรื่องสมรรถภาพด้วยเรื่องผิวพรรณด้วยโพงปอดช่องทางการสั่งซื้อไว้หน่อยปูตโปรเจกต์พยามนะะสั่งาได้ทาเว็บเว็บปู o โปรเจกต์ปฏอตเนะฮะเดี๋ยวผมจะขึ้นไปให้หรือไม่ก็โทรไปตามเบอร์ได้เลยแต่ผมจําเบอร์ไม่ได้เดี๋ยวขึ้นไว้ให้นะฮะก็คือหอยแบบนี้ในเมื่อมันเป็นหอยที่ขนาดกินฝนอย่างนี้ได้เอาไปทําอาหารอย่างอื่นเรียกว่าไม่มีปัญหา ใช่ใชครับแล้วเราก็แบบไม่สาม,มารถหากินได้ทั่วไปเลยนะใช่โอเค <ๆ S 2> นี่ก็เป็นคลิปแนว a F m r s m r คลิปที่สอของเรานะครับซ <ๆ S 1> ึ่งระหว่างถ่ายอันนี้คลิปที่หนึ่งยังไม่ได้ออน ไม่รู้เหมือนกันว่าผลตอบรับจะเป็นยังไงสมมติว่าเราถ่ายมีไปผม่ามีคนว่าว่าอย่างเช่นว่าคลิปที่1ไม่ดีทําไมทามาอีกเนี่ยนะฮะเพราะว่าคลิปที่1เรายังตัดไม่เสร็จเลยครับก็มาทําคลิปที่ผองเลยยังไม่ได้ใช้ฟุตเลยด้วยใหแต่ถ้าผองคลิปนี้โดนเนี่ยเลิกครับอันให้เวลาให้ผู้ชมตัดใจให้ผมหน่อยให้โอกาสผมแก่ตัวก่อนใช่ครับโอเคครับงั้นก็อย่าลืมกดติดตามช่ะะองเดอะแฟร์ขอโลดีปงปั้นด้ยวยะวินวก็เพจเดอะแฟร์บอกบอกเลคะสวัสดีครับ